อยากได้รถครอบครัวแต่ไม่ได้อยากใช้งบแรงมาคันนี้เลยค่ะ MITSUBISHI XPANDER ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถวิ่งแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ได้คันนี้ไปเลย เพียงแค่งบไม่เกิน ห้าแสน ได้ตังทอนกลับบ้านไปด้วย ทุกคนคะวันนี้อยู่กับ MITSUBISHI XPANDER นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์เพิ่งเข้าใหม่ เลยสดๆร้อนๆและที่สำคัญคือรถวิ่งน้อยมากเลยเมื่อกี้นะคะ แอบมาส่องนิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวจะพามารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยคันนี้น่าสนใจไหมมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคัน ซึ่งคันนี้นะคะจะเป็นรถยนต์ที่ค่อนข้างเหมาะเลยกับสายครอบครัว แล้วก็ใครที่อยากจะ save budget ในกระเป๋านะคะ คันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถสายครอบครัวที่ราคาประหยัดอยู่เป็นกึ่งมินิแวนแบบนี้นะคะ ซึ่งสีมาจะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ก็สีโอเคนะ สีแบบนี้ก็เวลาที่ใช้งานจริงๆอะค่ะ จะไม่ค่อยดูดฝุ่น รักษาดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราโดนฝุ่นโดนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะค่อนข้างกลืนๆไปกับฝุ่น อ่าแบบนี้ดีนะ ทุกอย่างเดิมๆรอบคันค่ะ คันนี้นะคะ รุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวลองปิดให้ดูก่อน ก็คือตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะควบคุมเนี่ยแบบว่าไม่ต้องกดแบบนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่เอากุญแจมาใกล้ๆ แล้วกดที่ตัวประตู เสร็จแล้วก็เข้ามาได้เลยค่ะ เนี่ยดีมาก ปกติแล้วนะคะ จะนั่งได้เจ็ดที่นั่งเนาะ แต่ว่าถ้าใครไปสักสองคนหรือว่าไปสี่คนอะไรอย่างเงี้ย เราต้องการช่องเก็บของเพิ่มสามารถที่จะพับขึ้นได้เลยแบบนี้ ระยะการพับเบาะเป็นการพับเบาะห้าสิบต่อห้าสิบนะคะ เนี่ย พอระนาบไปแบบนี้นะคะ ช่องเก็บของเนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ยลองดูถ้าเกิดว่าพับไปหมดนะ ไม่ต่างอะไรกับแคมปิ้งเลยค่ะ คันนี้เนี่ยเอาไปแคมปิ้งได้อะไรอย่างเงี้ยได้สบายๆเลยนะ กับการที่รถยนต์อ่ะเป็นเครื่องแบบ เน้นประหยัดน้ำมันอ่ะคันนี้เห็นไหมจีน่าเปิดพับขึ้นลงเองอ่ะสะดวกสบายไม่ต้องใช้แรงเยอะค่ะ เปิดมาในส่วนของภายในห้องโดยสารอ่ะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูกันสักนิดหนึ่งอุ้ยโอเคเลยนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะคะ ก็แค่เหยียบเบรกและปุ่ม push start แค่นั้นเลย อ่าโอเคเลยนะ หน้าจอใดๆขึ้นมานะคะ ก็น่าหลงไหลเขาเรียกอะไรอ่ะ ค่อนข้าง smooth น่าใช้งานนะคะ ในส่วนของ position แล้วก็ option ต่างๆ ถือว่าทำได้ดีนะคะ ตรงนี้จะมีบลูทูธให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเล่น ดี วี ดี ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาจะเป็นระบบแอร์นะคะ แผงแอร์ใดๆนะคะ ช่องเก็บของตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลย ใส่อะไรแบบ backpack ไปเลยค่ะ เป็นรถใส่ครอบครัวที่แท้ true ไม่พลาดในเรื่องแอร์นะคะ ในส่วนของแอร์ข้างหลังเองเนี่ยก็จะเป็นแอร์ที่อยู่บริเวณเหนือศีรษะนะคะ นี่เลย ก็จะสามารถที่จะปรับได้ข้างหลังได้เลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องมายุ่งวุ่นวายปรับข้างหน้าอีกต่อไปนะคะ ข้างหลังนะคะ มีสัญลักษณ์ติดตั้ง car seat ได้ แล้วก็มีในส่วนของเบาะเนาะที่เป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งเป็นเบาะหนังเป็นวัสดุนุ่มนะคะ ตรงนี้จีน่าว่านั่งสบายดีเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ภายในค่อนข้างโอ่โถงกว้างขวางนะคะ ไม่แคบเลยจีน่าว่าดีมากๆสำหรับใครที่ตามหารถสายครอบครัวอยู่ แต่ว่างบไม่แรงเออคันนี้ตอบโจทย์น่าสนใจในงบหลักสี่แสนเนี่ยเหลือๆเลยออปชั่นคุณภาพเนี่ยล้นๆค่ะ เป็นรถกึ่งมินิแวนที่ทำออกมาได้ดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ดีไซน์การใช้งานจริง หรือว่าเรื่องของความโอ่โถงในการเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ย้ำนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งแค่ เจ็ดหมื่น กิโลค่ะ สวยสดนะคะ รับประกันหลังการขาย ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศค่ะ ถ้าถูกใจทักมาหาจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยค่ะ มาได้เลย คันนี้รออยู่ค่ะ MITSUBISHI XPANDER ค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน